พระพุทธเจ้าท่านให้เลือกให้คนที่ควรให้ แต่จะไปให้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่รู้จักพอดอก เดี๋ยวก็มาขออีก เราไม่ต้องไปเสียใจดอก แต่เราไม่ให้ก็คือไม่ให้ ก็เป็นพระก็จริง แต่จะไปให้สุ่มสี่สุ่มห้า พระพุทธเจ้าบอกไม่ให้ดิ ไม่ให้เงิน จะไปให้พวกที่เขามาขอแล้วก็จะให้เลย ให้เลยนี่ โอ้ มันไม่ได้ แต่ฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงให้เลือกให้คนที่ควรให้ มันเป็นของเรา จะว่าอะไรก็ช่างเขา แต่เราก็ไม่ควรให้ พระพุทธเจ้าว่า คนที่ไม่รู้จักพอ คนที่เห็นแก่ตัวคือคนพาล อย่าอยู่ใกล้คนพาล อย่าเข้าใกล้คนพาล อย่าเสวนากับคนพาล อย่าให้ของคนพาล นี่ ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ ไม่สนใจนะ คราวนี้ก็มาก็เฉยๆ เราไม่สนใจไม่เนี่ยนั่นก็ช่างมัน ปล่อยผ่าน แล้วจะสบายใจ